สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา เฮงลุงเรื่อง แม่น้องนาดากับลุงอึงนะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายนี่เพิ่นก็ฝันว่าได้เลี้ยงคน มั่นใจว่าเลขเข้าแล้วงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อนที่มั่นใจในเลขตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลเกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิให้มาได้ตัวใดมั่นใจตัวใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ข้อมูลได้ออกมาบ่
อันนี้มันโค้งที่สองแล้วแม่อันนี้โค้งสุดท้าย
ตรงที่สอง
บ่
นี่นี่
เอ้า
กับของลุงอึงมันกับเขา
ก็นั่นละ
เขาเขาสองงวดซ้อนแล้วลุงอึง
ก็ว่ามัน ก็ว่ามันเข่าอยู่ของลุงอึง
ครับ
แต่ว่าโค้งแรกบ่ได้มานำ
ลุงบ่ได้มาตามโค้งแรกลุงบ่ได้ตามลุงเอาแต่น้ำมูเนาะ
เออถ้าเอาเฉียดๆนี่ล่ะเอามาเฉียดๆเอา
วันนี้ลุงมาตามโค้งสุดท้ายลุงก็ถามแต่สัมผัส
ท้ายรถ เอารถ
ทางของคุณฟันไปมันตั้งกองสู้สำราบคุณฟันไปล่ะ
เลยผมหนูสินั่งฟัง
ใส่แล้ว
นี่
ว่าจังแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคือหยังนี่เนาะ
จับฟันบ่ฟันแล้ว
ฝันดีอยู่
ตั้งสู้สำราบอยู่
โอ้ดีโอ้ยวางสันในใครเดียวต่อมาเที่ยงเด้อ
ทางหนูหนูหังบ่มาสัมผัสหนูถ่ายผู้นั้นผู้นี้มาซื้อกันหันซ่าหนูอันนั้นห้นูมาผู้
ตอน บ่ โอ
มื้อเช้าได้ยินเสียงอยู่เด้
เดียว หนูถามว่า
สัมภาษณ์เพิ่นก็สิเว้าความเก่าคือเก่านั่นล่ะ
ว่าสิมาตามโค้งสุดท้ายว่าลุงอยู่บ่เขาเจ้าว่าอยู่อยู่บ่ได้ไปไสหนูว่าสิมาตามโค้งสุดท้ายหนูก็เลยไปซื้อกับเขาเลย
โค้งโค้งแรก กับโค้งกลางตามเราแม่นบ่ตาม
กลางผมมีมีแต่โค้งแรกเลย
บ่มีมีแต่โค้งแรกนี่ก็โค้งสุดท้าย
ตามแรกโอ้ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
ครับ
ก็ย่านน้ำเฮ็ดบัญชีเดี๋ยวบ่ได้มาหาลุงดอก
ผมโค้งแรกนี่ผมบ่ได้มาตามน้ำมูราลุงอึงเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าผมกับบ่ทันได้เอาตัวเลขไปลงจักเทื่องวดนี้ มาเอาโค้งสุดท้ายเอาเทื่อเดียวรวด
เอาแขนแขนลอยจ้ะ
เทื่อเดียวเลย
แล้วค่อยว่า เอฟ ซี บ่ได้สับสนเนาะแต่ว่าก็เสียอย่างเดียวบ่ได้เปิดไว้นะครับ เอาบัดที่นี่สิถามนี่บัดที่นี่
ครับ
เป็นยังเป็นเป็นยังคือปิดปาก
ปากมันเบี้ยวไหม
โอ้ปากมันเปรี้ยว
ปากเบี้ยวครับ
อืม
บ่เบิ่งดอกว่าถามซื่อแต่เก่า
เพิ่นกิน
ปากเบี้ยว
คันปิดกันว่าปิดจมูกกับปิดจมูกกันนะครับ
อืม
กินยายามันอันนี้บ่ลุงบ่เป็นหยังดอกค่ะ
บอกว่ากินยาหมอว่าประมาณเดือนหนึงก็เศร้า
อืม
ครับ
คนเป็นกันหลายอยู่
เดี๋ยวก็เศร้า
จังซี่แล้ว
มารักษาท่านนะครับ
อันแอดมินกับมาล็อกงอกหน่อยย่างเลี้ยงหน้าเลี้ยงหลัง
ครับ
จะไม่เป็นไผนี่ ครับลุงเรื่องฟันเราบอกนะ
ผมฟันก็เป็นเลขตัวเก้าเลยครับ
ฟันบัด โอ้เป็นเลขตัวเก่า
ตัวเก้าสองสี่
เลขตัวใดนนทิยาถาม
สองสี่สี่
ปล่อยลุงสองสี่สี่สอง
อืมเพราะว่า
อืม นั่นแหละเลขตัวเก้าเลยครับ
วันนี้เฮงบ่ได้มาถามน้ำมูแต่เพิ่นว่าตัวเก่าแล้วก็บ่จักตัวสิว่าดิหั่นนะ
ผมว่าผมเปลี่ยนหรอก
สองสี่สี่สองเราฝันดีบ่ลุง
ฝันดีอยู่
ฝันว่าจังใดค่ะโค้งสุดท้ายแล้ว
ฝันว่าได้ไปกินเลี้ยงกินหยังก็เก้าแหละเลี้ยงคนแหละ
อื
ทำแบบเก่า
มได้เลี้ยงคน
ไปกินอยู่ไสครับ
แล้วกันเนาะ
กินอยู่
อยู่บ้านนี่แหละครับ
อยู่บ้านเฮานี่บ่
แม่น
งานหลังใดครับ
อยู่งานเจ้าของนี่แหละบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
โอ้งานเจ้าของ
บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดฝันว่าได้เลี้ยงคน
บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
บ้านเลขเลขบ้านยี่สิบเจ็ดหมู่สาม
ยี่สิบเจ็ดหมู่สาม
เด็กบ้าน ฝันแต่มื้อใดนี่ลุง
วันน้อง หลังลงคลิปแรกไปสองมือจักสามมือนี่แหละ
อืมลงลงคลิปไปแล้วก็ฝันมาได้กิน
ครับ ฝันยังซี่ว่ามันเลขเข่าอยู่นะไม่ได้เข่าตุบนล่าง
ลงคลิปแล้วก็ฝันว่าได้เลี้ยงคน
ครับ
กินเลี้ยงอยู่บ้านเลขที่
ว่าเลขเข้าแล้ว
วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
ยี่
บ่มีคนบ่ได้ฝันว่าลุงบ่ได้ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้บ่ค่ะ
บัว วันแต่คลิปแรกคุณไหม
อืม
แต่คลิปแรกก็ฝันว่าคน เอฟ ซี โอนเงินมาให้อะลงคลิปไปนะมือแรกอะโอ้ย
อืม มื้อแรกหนูได้ยินลุงว่าเลขลุงเข้าแล้ว หลังจากปล่อยคลิปไปลุงฝันว่า เอฟ ซี โอนเงินมาให้แม่นบ่หนูก็เลยว่าเดี๋ยวใกล้ๆมื้อหนูจังสิมาตามบัดนี้
แม่น ฝันว่าเอฟ ซี โอนเงินมาให้อะ
หลายบ่ค่ะเพิ่นโอนมาให้หลายบ่
ปิดกองอยู่อะท่าน
แม่แบ่งหยังลุง
มาเป็นตะวันกันเนาะ
เชือกแล้วจะแบ่งพันแบ่งร้อยนี่แหละ
อืมฝันว่า
เป็นกองกุ้มๆอยู่สั่นป้าวะ
ปล่อยคลิปลงสองสี่สี่สองตั้งแต่ต้องงวดแล้วก็ฝันว่า
แม่น
เอฟ ซี โอนเงินมาให้เป็นกองเลย
แม่น
แล้วก็ฝันว่าเลี้ยงคนอยู่บ้าน
ครับ
เป็นบ้านเลขที่
เลี้ยง
ยี่สิบ
สอง
คน
เจ็ด
สองเจ็ดหมู่สาม
เลี้ยงคนมากินเลี้ยงอยู่พี่อยู่เฮียนลุงอึ่งเลยบ่ครับ
มันกินเรื่องอยู่บ้านนะ แม่น
อืมฝันดีให้เนาะ
ฝันดีเลยล่ะคิดว่าฝันดี
ก็ถือว่าฝันดีเด้ คันฝันบางที่ตะเกามันบ่เหลือเนาะเนาะ
เอฟ ซี โอนเงินมาให้ โอ้ยมันสุดยอดแล้วได้นี่
ฝันที่แรก เอฟ ซี โอนเงินมาให้
หลังจากปล่อยคลิปเลขมันทางเดียวได้พี่น้องครึ่งวัน หนึ่งซีเลย
มันปล่อยปล่อยปล่อยสองสี่ไปแล้วฝันว่า เอฟ ซี โอนเงินมาให้
ครับ
แล้วใกล้มือมากฝันว่าเลี้ยงคนเต็มบ้าน โอ้ยเลขหน่อยคักเด้องวดนี่
ฟังสั้นเลย
มั่นใจว่าเป็นตะเขามาลุงได้ลอตเตอรี่สักใบแล้วสลากกินแบ่ง
ก็ ได้หลายใบแล้วซื้อมาแล้ว
บ่ค่ะ
สองสี่นี่บ่ครับซื้อมาแล้ว
สองสี่สี่สองก็สองเจ็ดเนี่ย
อืม
โอ้ซื้อมาไว้หมดกูโตแล้วแม่นบ่ครับ
ซื้อไปแล้วตัวแล้วครับ
ฝันดีเนาะถ้าเขาลุงฝันมาได้เลี้ยงคนก็งวดแรกฝันมาได้เลี้ยงคนเอารถขนของไปเลี้ยงคนอยู่เอ่อเขตลำปาวกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืมเข่าเดี๋ยวนะเข่าทั้งบนทั้งล่างงวดแล้วเนาะ
งวดลุงหันกับฝันมาเลี้ยงคนโบลูเลี้ยงที่ไสกับเขาเขาบนเนาะหกเจ็ดงวดนี้ฝันมาเลี้ยงคนอีกพี่น้อง
อืม
ปล่อยคลิปแรกตั้งแต่ต้องงวดสองสี่สี่สองฝันว่า เอฟ ซี โอนเงินมาให้กองบักใหญ่แล้วก็ฝันว่าได้เลี้ยงคนอยู่บ้านเลขที่ สองเจ็ดหมู่สามนะคะ ลุงว่ามั่นใจน่าจะเข้าอีกถ้าเข้างวดนี้จะเป็นงวดที่สามนะคะแนวทางของลุงอึ่ง ฝันดีค่ะ
ฝันดีตัวกันฝันว่าครับถ้าเก้ากันฝันว่านี่น่ากินนี่ครับ ได้การรถ
อืม
แม่นเลย
บ่เหลือ
ครับ
เลขหน่อยๆเด้อเลขบ่หลายหรอก
กันผู้ใดฝัน ถ้าผมฝันในที่ผมเอาเขาเนี่ย
แล้วก็เลขบ่ดังบ่อันน่าจะซื้อได้มันบ่ลุง
นะครับ
บ่ดังนี่นี่
บ่ได้
ซื้อได้
หาซื้อหาซื้อได้สบายเลย
เขาเจ้าว่าเลขสัญจรมันจะเป็นเลขบ่งาม
แม่น
เป็นเลขคนบ่สนใจ
อืม
เขาเจ้าว่าเป็นจังซั่น สิมีสองสี่สี่สองซื้อกลับไปนะครับ
สัญจรเลขมาออกอยู่ร้อยเอ็ดเด้อค่ะ
ครับ
เลขออกอยู่ร้อยเอ็ด
คดีซื้อบ้านเลขที่ลุงอึ้งเนี่ยก็คือซื้อสองเจ็ด
สองเจ็ดหมู่สาม
สองเจ็ดหมู่สามกันสามตัวก็สองเจ็ดสามก็ได้นะครับ
เว้ยคันแม่นหนูกับว่าฝันดีแล้วปล่อยเลขลงฝันว่า
หรือสามเจ็ดสอง
เอฟ ซี โอนเงินมาให้บักหลายกองบัก
อืม
เป็นเงินเป็นกองเนาะ
ใหญ่
ผมบ่ง่ายอะท่าน
แต่ว่าบ้านเลขที่นี่บ่เน้นกันไหนก็ได้ได้เน้นแต่ตัวฟันสิดีนี่เนาะหรือจังไดครับ
สี่สองสองสี่นี่นะ
ครับเป็นเน้นสี่สองสอง
สูงมากเหรอ
มาสองที
สี่เพราะว่าเพิ่นอาจสิมาเป็นการบอกให้ฮู้จัก
บ่แน่เด้เนาะ
ให้ฮู้ว่าที่ฝันว่าได้กินกับฝันว่า เอฟ ซี โอนเงินมาให้นี่มันอาจจะเข้าแล้วนะสี่สองนะ
แมน
เลขมันเข้าแล้วจังซี่แหม
อาจจะ อาจจะฝันเป็นจริงก็ได้
แต่ว่าเขาก็เอาบ้านเลขที่ไว้นำเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็มักบ้านเลขที่
ให้เพิ่นตัดสินใจเองน่ะ
อืมเพิ่นว่ากินเลี้ยงเนาะ
ตัดสินใจเอง
เพิ่นตัดสินใจเองว่าสิ
ป้าไปไสลุงป้าไปไส
เอาตัวใด
แล้วลุงไปหาหมอไปเนี่ย
วันพุธ
อ๋อวันพุธเพิ่นให้ยามากินอยู่มันบ่
มันพูดไปหาหมอ
ให้ทั้งฉีดทั้งกิน
จ้ะ
แต่ว่าประมาณเดือนหนึงกันว่าเศร้าเลย
อืม
แล้วเราก็สิค่ายเนาะเอ็นมันยืดแต่มั้งเนาะมันก็เลยดึงไปดึงไป
เป็นไหม ใช่ ครับ คนก็เป็นหลายโรคอันนี้
อืม
เป็นหลายตัว
เป็นหลายปากเบี้ยว
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งมาไปไว้นะเป็นแล้วก็ไปเลย
จ้ะจ้ะ
พอมันรู้สึกว่านั่นก็ไปเลยหาหมอ
อืม อุ๊ยอากาศอยู่นี่คือร้อนแท้
คือว่าแบบ โรคภัยไข้เจ็บมันหลายคู่มือเนี่ย
ถ้ามันอากาศมันคือมันก็เย็นอยู่เย็น
ฝนบ่ตกอาทิตย์หนึงแล้วบ้านเฮาฝนบ่ตกเนาะลุงเนาะ
ฝนมาตกอาทิตย์นึง
ป้าอยู่นำกันฝันว่ามีคนมากินเลี้ยงอยู่บ้านบ่
บกงอนนี่เพิ่นว่าในฝันนี่
คนเงียบเลย
มิสซิลีเลยบอกประเภทน่ะ
ไม่ได้ถามเพิ่นเพิ่นนั่งเล่นอยู่นอก
อื ม
ว่าจะไปเก็บเห็ด
เฮ้ยป้าหยังย่านกล่องคือหยังนี่บ่คือลุงเลย
อืมอยากฟัง
เอาคนมาแต่เก็บเห็ด
ลุงเลย
เป็นไร
เพิ่นได้บ่ได้เฮ็ดบ่
ได้เครื่องกระตาแกงกินนี่
เฮ็ดเฮ็ดอีหยังลุง
เห็ดรวมๆหลายๆอย่าง
เฮ็ดรวม
โอ้เฮ็ดรวมบ่แต่นะมันแซ่บเฮ็ดรวม
แกงปันพี่ปันน้องกินอยู่ต้น
ประเภทบ่ค่อยซื้อมีแต่ไปเก็บเอา
ม่วง บริซื้อ
เออเฮ็ดรวมนี่แกงแซ่บ ที่แรกผมมาสิไปตลาดเลยไปตลาดคนก่อนอยู่
หมู่หมู่บ้านเฮาได้แล้วเนาะ
ว่าสินั่น
แกงโอ้ยหัวตะกินหมด
โอ้ยแกงกินแสบมันจะคอยมือคอยไปเมา
หัวตะกินหมดซ้ำ
เป็นได้เครื่องตาบ่ได้ละมา
ทำมา
เฮ็ดรวมบ่เฮ็ดหยัง
แกงกินเบิดเลย
เห็ดสารพัดเห็ดนะจ๊ะ
ปันพี่น้อง
เออนั่นน่ะมันแซ่บ เฮ็ดสารพัดเฮ็ดเอาเขาสิมาเว้าเรื่องเฮ็ดบ่เขาคือว่าสรุป
เฮ็ดบ่หลายแล้ว
คุยกันเรื่องเฮ็ดซื่อๆ
เลย
เออถึงปากถึงตาเอ้านนทิยาสรุป
สรุปแนวทางของลุงอึงเพิ่นปล่อยลงตั้งแต่ตองวดสองสี่สี่สองหลังจากปล่อยลงแล้วเพิ่นก็ฝันว่า เอฟ ซี โอนเงินมาให้เป็นกองมีแต่แบ่งร้อยแบ่งพันนะคะ แล้วก็ฝันอีกว่าได้เลี้ยงคนอยู่บ้านนะคะ บ้านเพิ่นเป็นบ้านเลขที่สองสี่เอ่อสองเจ็ดหมู่สามนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับนนทิยานนทิยาว่าเป็นฝันที่ดีนะคะ
เป็นฟันที่ดี
นะคะอาจจะเป็นฝันจริงก็ได้นะคะเอาเลขหน่อยๆเนาะเลขว่าหลายตัว
ตัวเลขตัวเลขนายที่เขาแล้วนะครับ
นะคะ
เพราะงั้นก็คิดว่าคือกันนะครับ คิดว่าตัวเลขน่าสิเข้าแล้ว
ส่วนตัวลุงลุงก็ซื้อสลากกินแบ่งไว้หลายใบแล้วนะคะมีแต่มีแต่เลขบ้านก็เลขสองสี่
ซื้อแล้วครับหลายใบแล้ว
เลขบ่หลายตัวสำหรับคนทุนหน่อยหามพลาดเลยเนาะลุงเนาะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของลุงอึง นะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลุงอึงโค้งโค้งสุดท้าย ฝันได้เลี้ยงคนมั่นใจเลขเข้าแล้วงวดวันที่หนึ่ง กันยายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อก็เลขทุ่มลงคลิปก่อนนะครับ สองสี่สี่สองนะครับ ฝันว่าได้เลี้ยงคนนะครับ ก็ว่าเลขที่มันก็สองเจ็ด หมู่หมู่สามนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ